พากลับไปแล้วเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะก็อย่างเงี้ยเขาก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ เขาก็พยายามที่จะออกไปข้างนอกทุกครั้งไง พอนะเอาละสะกิดแล้วจะออกไปวิ่งคือวิ่งข้างนอกกันนะนอกรั้วเลยนอกรั้วใหญ่เลยนะเพื่อไปดูไอ้นู่นดูไอ้นี่วิ่ง ดมกลิ่นนู้นดมกลิ่นนี้เจอหมาเจอสุนัขด้วยกันก็จะเห่า แล้วก็วิ่งอย่างเงี้ย แต่เมื่อนี้ก็เจอเขาทุกวันนะเมื่อวานก็เจอเขาอยู่บริษัทตลอดทั้งวัน เจอเขาตลอดนะ ไม่ต้องกลัว ใช่ไหม ใช่ไหมหนู เห็นได้ครับ โอ้โหนี่ จะไม่พูดไม่อะไรหน่อยลูกหืมหืมหืมไอ้ตูด หืมไอ้จูดหมูไอ้จูดหมูนี่ไม่พูดเลยเลยลูกหืม ถอนหายใจอีกแล้ว น่าเบื่อนะลูกเนาะ มันถอนหายใจอีกแล้ว เนี่ย พอเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงอะไรก็จะลุกลัก ก็มองนู่นมองนี่ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะหงอยอยู่ในบ้านวิ่งนู่นวิ่งนี่เฉย แต่มีแต่ชบาที่มากวนเขาแล้วก็ ไม่ได้เห็นรถไม่ได้เห็นอะไร อย่างนี้เห็นคนเดินไปเดินมาเข้ามาในเซเว่น เจอสุนัขด้วยกันเดินมาบริษัท มาทักทาย แต่นี่เป็นดาราช่องเจ็ดไปแล้วใครๆมาก็เปลี่ยนนาย วันที่5 ธันวาน้องคงไม่ได้ไปครับผมไปอาจจะเป็นไปแค่เช้าไปเช้าแล้วกลับเย็น เช้ากลับกลางคืนนะไม่ได้เป็นไม่น่าไปค้าง นะครับ พอจะไปเครื่องแต่เช้าไปลงที่น่านเสร็จแล้วก็เข้าพื้นที่ในการแจกของกับ พี่น้องชาวม้ง นะครับแจกของเสร็จก็กลับไฟสุดท้ายที่น่านนะกลับมาก็เท่านั้นเองครับ นั่งเครื่องไปก็นั่งเครื่องไป อาใหญ่อะ อาใหญ่ มองหน้าใหญ่ มองหน้าใหญ่ นี่ไม่เจอกันเธอไปอยู่ไหนนะวันนี้อยากจะรู้นักเนี่ย ถ้าไม่เจอกันเนี่ย เธอจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เธอต้องแบบ อยู่แถวสวนสุรนารีเหมือนเดิมใช่ไหมลูก แต่ก็มีพี่อาสานะมูลที่อื่นเขาก็เหมือนก็จะพาหาบ้านให้อะ แต่ไม่รู้น้องก็จะไปหรือเปล่าเท่านั้นเอง โชคดีนะลูกเนาะ หนูทำบุญเยอะลูก หนูทำบุญนะให้หลายๆคนเยอะมากเลยนะของหนูทำบุญนี่เป็นล้านเลยนะ รู้ไหม วันก่อนก็สุนัขเยอะก็ซื้ออาหารสุนัขไปให้ น้ำท่วมที่พรหมบุรีฮะทั้งแมวทั้งสุนัขเลย ซื้อไปเดี๋ยวคราวหน้าไปก็ต้องเอาไปอีก ใช่ครับคนนี้เขาเป็นสุนัขน่าจะเป็นตัวแรกและตัวเดียวในประเทศไทยมั้งที่ทำบุญเยอะมาก เบื่ออีกแล้ว มาไม่ได้ไปไม่ได้ออกลูก อ๋อเปลี่ยนท่าเมื่อยเมื่อยเมื่อย พอเกาให้ คันใช่ไหมลูก ขาหลังลูกเกาหลังขาหลังเหยียบตึ๊ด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  ใช่ไหมลูก เกาเกาเกา มันเชี่ยว มันเชี่ยวมากเลย เดี๋ยวนาย ไม่มีครับเห็บไม่มีฮะ เพราะว่านี่ตอนนั้นแล้วก็ทานยา น่าจะอยู่ได้ประมาณนะ5-6 เดือนนะดูแล้วไม่มีเห็บ เห็บไม่มี ช้า ใช่ครับแล้วส่งมาวันที่26ด้วยนะ ส่งมาวันที่26พฤษภา วันเกิดพ่อวันที่27พฤษภา ส่งมาวันหนึ่งวันที่26ได้เจอกันวันที่26แล้วก็มาเจออีกที่28พอ27เราไม่อยู่ฝากเขาดูแลอาบน้ำ แล้วก็ ผูกเขาไว้ในห้องดูแลเรื่องอาหาร เขาก็ไม่ไปไหนเขาก็อยู่ที่นั่น26 6 เดือนแล้วเหรอ พฤษภามิ26พฤษภา26มิถุนายน26กรกฎาคม26สิงหา26กันยายน26ตุลา26พฤศจิกาอ๋อใช่ ถ้า26พฤศจิกาก็6 เดือน เป็นของขวัญที่ ดีมากที่สุดดีมากที่สุดเข้ามาแบบจังหวะจะโคนพอดีเลย สุดยอดจริงๆเข้ามาพอดีพอดีเลย สวรรค์ส่งมา เอาของขวัญไปในบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ เอาตุ๊กตาไปเปลี่ยนนาย แล้วชื่อไม่ได้ลังเลนะในการตั้งเลยนะเนี่ย ยอด45เขาบอกว่าพี่จะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ บางคนว่าบุญหลงไม่บุญดีบุญนั่นบุญนี่บอกไม่เอา น้องเนี่ยนะจะเป็นสุนัขที่มีเจ้าของ มีนายของเขาเอง ก็ต้องมาเจอนายใหม่ก็ต้องว่าเปลี่ยนนาย เปลี่ยนนายแต่เชื่อไหมน้องเปลี่ยนนางอ่ะ สวยมากเลยนะ พี่ทับทิมก็ส่งรูปมาให้ดูอ่ะ ตาสวยแบบผิวพรรณแบบ ผิวไม่ใช่ขนเขาอ่ะ ขนเขาสวยมากนะน้องเปลี่ยนนางอ่ะ วันหลังจะให้น้องทับทิมลองไลฟ์สดให้เห็นน้องเปลี่ยนนางเนี่ย ทั้งตาทั้งแบบหางตาเขาจะยาวมากเลยนะเป็นอายไลเนอร์ที่แบบยาวไปถึงหูเลยดำๆอ่ะ แล้วตาเขาสวยมากเลยไม่น่าเชื่อว่าแมวตัวเล็กๆที่แบบ ผอมก็หลองตามีแต่ขี้ตาเขอะขะเลยนะ ผอมเหมือนจะเป็นมีพยาธิด้วยอะไรด้วยน่าจะคลอดได้ประมาณสักไม่เกินสัก 2-3 วันน่ะดูแล ขนก็ยังไม่ขึ้นหลอมแหลมหลอมแหลมอย่างเงี้ยขนยังไม่มีเท่าไหร่เลย แต่พอเราก็โตขึ้นแบบ หรือว่าน้องทับทิมเขาเลี้ยงดีอะนะแบบ ขนสวยตาสวยแล้วน่ารักมากเลยชอบเล่นด้วย น้องเปลี่ยนนาง เลย ทุกคนก็ติดตัวนี้เลย เขาเลี้ยงแมวไว้15ตัวไม่นั่นเลยมาติดน้องเปลี่ยนนาง น้องเปลี่ยนนางเขาก็ถือว่ามีบุญนะ จาก ชีวิตไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งถ้าเราไม่เจอเนี่ย แล้วทำไมเราต้องไปเจอด้วยทำไมคนอื่นไม่เจอเป็นเราต้องเจอ นี่ก็เหมือนกัน ทำไมวิ่งไม่ไปหาคนอื่นทำไมวิ่งมาหาพ่อทำไม ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนางกับเปลี่ยนนายไปเลย น้องเปลี่ยนนางก็ถือว่าได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ เลยเป็นว่าเปลี่ยนนางอันนี้ได้เปลี่ยนนายก็เป็นเปลี่ยนนายไป จบ ไม่รู้จะพูดอะไรละพูดมากเกินไปละ ไม่มีใครเหมือนนะผมว่าเหมือนกันนะชื่อเนี้ย เอาสุนัขมาทั่วประเทศไทยนะใครมีไม่มีใครชื่อเปลี่ยนนายหรอก ถ้าพวกบุญเนี่ยเยอะนำหน้าบุญ ล่ำก็เยอะร่ำรวยเงินทองชื่อโชคดีอะไรเยอะแยะ ง่วงอย่างลุกไปนอนลุกไป เดี๋ยวยายพรลงมาแล้วเดี๋ยวพ่อกลับแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนกับพ่อไปสวดมนต์กับพ่อ โอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาสวดมนต์นั่งสวดมนต์กับพ่อนะ เขาไม่งอนเลยพ่อหรอกไม่งอนหรอก นะบางวันเขาก็อยากจะแย่ของเขา มีโลกส่วนตัวมีอะไรนั่งเขาดูนู่นดูนี่ พ่อมาก็อยู่กับพ่อแป๊บหนึ่งนอนเล่น หอมกันเสร็จแล้วก็ แยกย้าย อยู่นั่นก็เหมือนกันน่ะขึ้นห้องพออยู่ในห้องก็อ๋อ หอมกอดกัน พ่อนอนแล้วนะเขาก็โอเค เขาก็นอนเราก็ขึ้นไปเตียงเขาเราก็นอนก็ชักโงกดูเขา ยายพรมาพอดี ไปละรู้ว่ายายพรเปิดประตูมา หายายพรอยู่
แล้วไปอาบน้ำ
นอนนี่ลุกมา นี่มานี่ที่นอนหนูอยู่นี่ ไม่ต้องเล่นแล้วลูกนอนเลย หิวอีกแล้ว บอกต้องทิ้งอะไรไว้นะเดี๋ยวเราก็หิวก็จะได้มากินได้ หิวอีกแล้ว
ให้ใคร
โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไลฟ์สดให้อีกทีนะ โอเค ใช่ตอนนี้ที่บ้านก็เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวลมเย็นๆเริ่มพัดโชยๆแล้ว22มานอนหน้าบ้านยังนอนขดเลย เดี๋ยวว่าให้หนาวก่อนเราก็จะใส่เสื้อให้เขา ตอนนี้เขายังไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ได้ชมเขาอีกนะ รอนะครับ โอเคครับฝันดีทุกคนนะครับฝันดีครับฝันดีทุกคนครับ โอเคบ๊ายบายเจนาย บ๊ายบาย FC กับลูกมาแล้ว โอเคนะครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เล่าให้ฟังนะ นอนพุงพุยละหลับละกินข้าวมาอีกหน่อยก็ จบข่าวใช่ไหมลูก เดี๋ยวเอากระดาษมาจะพอ เช็ดปาก
ได้เองนะ
เดี๋ยวเช็ดปากก่อนลูก แปรงฟันไหมลูก ทานข้าวเมื่อกี้แปรงฟันไหมลูก อะไรแล้วอ๋อ ผ้ามันเปียกใช่ไหมลูกเอามาเช็ดปากหนูอะ แง่แง่แง่
แปรงฟัน เป็นไงแปรงฟันไหมลูกโอ้ให้แปรงฟัน
แปรงฟันนิดนึงลูก ตอนนี้กินยามาเนี่ย
กิน
ให้ยายพรแปรงฟัน
ในมันเหลืองซีข้างในเหลืองลูก เนี่ยซีนี่เหลืองเดี๋ยวไว้ซื้อแปรงมา เนี่ยเหลืองก็
โอเค แปรงฟันเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วลูกเนาะ ไอตูดไอตูด โอเค นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ไม่เทไม่เทไม่เท โอเคครับไม่เทจ้าพรุ่งนี้เจอกันจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน ปากหอมแล้วทุกอย่างโอเคเลย ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับเปลี่ยนนาย ตา โอเคครับ Good night ทุกคน Good night ทุกคนนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับคุณกุ้งผ่องพันธ์ คุณชิตนนท์คุณเอ็ม ฝันดีครับคุณนัทจิราพรนีนี คุณฝนสวัสดีครับคุณฝน คุณบังออนนะครับคุณน้อยหนาน้อยคุณสิริ อู้จ๋าอยู่ตลอดนะคุณอู้จ๋า บ๊ายบายคุณหมวยลัคนาบ๊ายบายครับน้ำพึ่งพระจันทร์ฝันดีครับ ร้านอีทนะครับ ฝันดีครับคุณอ้อย คุณ สุนีคุณปู ชุติมน ไปเฮง คุณฟ้าใสโอเคครับไปน้องไปนอนละ ไปตามส่งให้น้องนอน
อ่ะ ทำไมไม่นอนอ่ะหนูไม่นอนเหรอ
นอนนี่ลูกมานี่ที่นอนหนูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไปนอนนู่นดีกว่า
นี่มา
ไปนอนไป
ที่นอนหนูอยู่นี่ลูกมานอนนี่เร็ว
ไปไปโดดมา โดดลงมานอนแล้วป่ะ มันไม่ได้เวลานอน
มองอะไรลูกไม่มานอนลูก พ่อจะกลับแล้วลูกหอมที่ก่อนแล้วมาหอมก่อน ไปนอนที่ไปลูกไป
อะไร
หิวน้ำอ่ะ
ยงลุก
เสียงกรุบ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  โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับ